สวัสดีจ้าพ่อพ่อกับแม่ยายนี่เยอรมันจ้า
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม
มื้อนี้พ่อใหญ่บ่ทันได้ไปเฮ็ดงานบ่ทันได้ออกจากบ้านนะพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ครับผม
เออเมนูแนะนำมีอะไรวันนี้ให้พ่อใหญ่เป็นผู้แนะนำนะจ๊ะ
ครับ เอาหอยนิวซีแลนด์อบครับผมแล้วก็พล่าหมูครับผม
นี่หอยนิวซีแลนด์อันนี้พล่าหมู
ครับผม
แล้วก็มีน้ำจิ้มนะจ๊ะ
ครับ
มื้อนี้ก็อลังการงานสร้างอีกพี่น้องไง อืมพ่อใหญ่อยู่ต้องมีกับข้าวสองอย่างสามอย่างขึ้นไปนะแม่ใหญ่นี่อยู่ก็สิกินมอๆแม่ๆไปเด้อจ้ะอืม
<laughs> มาครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ
บัดทีนี้ก็เลือกกินเอาพี่น้องสิกินอันไหนเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เลือกกินเอานะจ๊ะแม่ใหญ่นี่ก็จะกินแต่หอยก่อน
อืมหอยนิวซีแลนด์ตัวใหญ่ๆครับผมอบ ทรงเครื่องใส่เครื่องหอมๆครับ น้ำจิ้มแซ่บๆเลย
อืมชิมมาก่อน อืมอร่อย นี่หอยนิวซีแลนด์มันมาก มันตัวใหญ่เด้อพี่น้องบ่คือหอยบ้านเฮาเด้อจ้ะ อืม แล้วก็มีพล่าหมูกินกับข้าว พี่ใหญ่เฮ็ดแต่แนวกินอลังการงานสร้างนะพี่น้องเอ้ย เมียนี่ก็จ้ำแจ่วแปะๆไป
ก็ใหญ่อยู่ไม่ต้องห่วง
ภาพดีภาพบ่ดีนะพี่น้อง อืม ก็มีผักแก้ม มีแตงเนาะ
อื้อหือตัวใหญ่ๆ ใหญ่มาก
อืม
อ่าขอบคุณครับ
พ่อใหญ่เราเป็นนั่นแบบเกรงใจ อืม ข้าวหมูก็อร่อย หอยตัวใหญ่ๆแล้ว
อ้วนๆเป่งๆเลย
อืม แต่กับแพงเติบเด้อพี่น้องเด้อ มันมา มันมาดีมันก็ มันก็แพงนะจ๊ะ พล่าหมูรสชาติก็จัดจ้าน อือหือ มีแต่แนวแซ่บๆอะ น้ำจิ้มก็สุดยอด อืม
เอาน้ำพล่าหมูราดหอยก็อร่อยดีเหมือนกัน อร่อยไปอีกแบบ
อืม คนจริงคนไทยเขาก็ทำแบบนั้น
นะ
คนลาวก็ไม่แจ่วไม่หยังแบบนั้นพี่น้อง
<laughs>
คนอีสานเลยจ้ะ ถือว่า วันนี้กินข้าวเที่ยง อืม เที่ยงอีหลี ตอนที่ตั้งกล้องเที่ยงตรงเป๊ะเลยพี่น้อง ตอนนี้เที่ยงห้านาทีเลยจ้ะ อืม
มีเที่ยงมั่ง มีรอบเย็นมั่ง มีรอบดึกบ้างนะ แล้วแต่
เพราะว่า กะว่า จะกินข้าวสองคนกับพ่อใหญ่เนาะ ก็เลย พ่อใหญ่เราก็เลยเฮ็ดแต่เช้า ก็บ่เช้าดอกพี่น้อง ก็สิบโมงเช้าแล้วจ้ะ อืม ปกติ ไม่อยากตื่นขึ้นมา ก็กินข้าวแล้วพี่น้อง นอกจาก นอกจากว่าไปเฮ็ดงานเด้อ จั่งสิกินขนมปัง อือหือ น้ำฉ่ำๆแหม
อืมใส่น้ำเข้าไป จิ้มน้ำจิ้มมันก็
อืม
อืม อบหอมๆออกมาใหม่ๆนะ
แล้วมันตัวใหญ่อะพี่น้อง
อืม
ใหญ่อีหลีแล้วจ้ะ บ่แม่นใหญ่น้อยๆ ปกติบ้านเรา กลับเล็กๆนี่กลับในอีก ตัวนี้มันกินไม่ได้หรอ
อ๋อ มันติดมันแข็ง
หรอ
อย่า
นั่นแหละว่าภาษาเยอรมันความ
<laughs>
ไม่อยากมีนายคนเนี่ย อืมมานายกันไว้แท้ คำว่ายานี่ก็คือใช่เนาะ นายก็คือ ไม่ใช่ อืม ทางแท้แปลเป็นบ้านเฮามันนายกันไว้แท้ นายว่าซั่นว่า
อืมอย่างนี้แหละมันสายคนละแบบอย่างคนละแนวมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละอ่าขอบคุณนะ
พ่อใหญ่เรามักกินอาหารทะเลเลยจ้ะ เป็นพวกปลาพวกอย่างเมพ่อใหญ่เรามักแฮง
ปลาต้องกินทำมันจะให้เราร่างกาย ดี
พ่อใหญ่เราชอบแกชอบกินแต่ อาหารทะเล
พวกเนื้อสัตว์เนี่ยมันค่อนข้างจะ
แม่ใหญ่นี่ก็สิมักกินแกงหน่อไม้กินผักกินหญ้าไปพุ่น แต่ก็ไปกันได้ แม่ใหญ่นี่ก็กินได้ แต่ว่าสไตล์มันคนละสไตล์ไงพี่น้อง คนเฮามันเติบโตมาบ่บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ครอบครัวเลยจ้ะ อืม นี่นี่ก็จะ น้ำพริกผักลวก ตำบักหุ่งบักแตงบักกอไปพุ่นแล้ว สายลุยอะแม่ใหญ่นี่ อืม สามนิ้วมือเลยเนาะ ใหญ่อีหลีอะ สามนิ้วมือแล้วจ้ะ คือเอาไปอันขูดเฮ็ดอันนั้นได้อะ เฮ็ดห่อห่อขูดขูดบักฮุงอะ คุณเคยทำไหมอะ
อืม
ไม่เคยหรอ เนี่ย เขาก็จะเราเห็นมา ขูดขูดอย่างนี้
อืม
แล้วมันจะเป็นรูแล้วมันจะคมมาก เอาไปฟานบักฮุงมาแล้ว
อืม
อืม อืม ก็จะเอากระดาษทิชชู่ให้หน่อย
เหรอ
บ่ได้เตรียมพร้อมลืมกระดาษทิชชู่พี่น้อง
อ่ะ โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้กินหอยนิวซีแลนด์ที่ไรเนี่ยสะใจมาก ใหญ่จริง
ได้จริงเขาบอก อืม อัน ปกติเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นคนไทยก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ อันที่เขาผ่า หรือว่าตัวนี้เนาะพี่น้อง เขาสิต้องกินกับผักกับหยังไปเนาะพี่น้องจ้ะแต่ไม่อย่างนี้ไม่ใช่นะจ๊ะ ลูกอีสานแท้ต้องกินกับข้าวเลยพี่น้องเด้อ ลูกอีสานแท้นะจ๊ะ พ่อใหญ่นี่แฮงโต โตดีเลยกินกับข้าวนะพี่น้องจ้ะ
กึ่งเรากึ่งใจกึ่งแจ๊กเนี่ยมันก็อย่างนี้แหละ
ปกติแม่ใหญ่นี่ก็จะกินเล่นๆเนาะ
<laughs> ไม่ชอบกินของเล่น กินแล้วให้อิ่มเลย
บัดนี้เนี่ยแม่ใหญ่นี่ก็มาติดน้ำพ่อใหญ่แล้ว มาติดจังไหนแล้วพากินกับข้าวก็กินกับข้าวน้ำเหล้า
อย่า แต่กินเล่นๆมันก็แป๊บเดียวนะก็หิวข้าวอีก ร่างกายกินทีเดียวให้มันมีประโยชน์อยู่เลย
นั่นไง คนโบราณเขาว่า
<laughs> กินทีเดียวแล้วอยู่เลย
คนโบราณเขาว่า สอนไว้ว่า กินหยังให้กินกับข้าว อืม บักม่วงบักขามหวานจังซี่พี่น้อง
อืม
บักแตงโม
มาค่ะ เออ กินกับข้าวก็อิ่มแล้วอยู่แล้วไม่ต้องไปหากับข้าวยาก
อืม ได้เวลาแล้ว เพราะว่า มันอิ่ม
นะ
อืม
เจอหอยเข้าไปห้าหกตัวนี่อิ่มเลย
ตัวใหญ่มาก
อืม
อือหือ อืม วันนี้แดดออก
อืม
เมื่อวานในฝนตก ไปส่งพ่อใหญ่กลับมาฝนตกซึมซีซึมซีแต่ก็เอาเนาะฝนตกแต่ว่าเอาพี่น้อง อืม มันจะเฮ็ดให้เก็ดเอ่อเห็ดเกิดได้จ้ะ
เดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้ว่างแต่ก็แวะลองเข้าป่าหาดูเห็ดไหมอะ
อืม ไม่ไม่ไปแล้วค่ะ เห็ดมันยังไม่ออกหรอก
อะไร
จ้าพี่น้องแม่ยายนี่อิ่มแล้วได้จ้ะ อืม มาอลังการงานสั่งกับพี่น้องมื้อนี้เนาะ
ครับผม
จ้ะ มีผ้าหมูอร่อยอร่อยแล้วก็หอยนิวซีแลนด์อบ เอ่อทรงเครื่อง คืออบทรงคือไม่ใช่อบทรงเครื่อง อบเครื่อง เครื่องสีลายนะจ๊ะใบมะกรูด เอ่อมีทุกอย่างคือเป็นสมุนไพรของเราเนาะพี่น้องจ๋าอืม พอกันใหม่คลิปหน้าจังใดก็ได้
ครับผมขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับมีความสุขร่ำรวยเงินทองครับสุขภาพแข็งแรงครับผม
จ้ามาแม่ยายนี่ซิมีอย่างสู่กินเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเดี๋ยวจะเจอกันใหม่ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ได้เห็นคลิปแม่ยายนี่อีกต่อไปเด้อพี่น้องเด้อแค่นี้ละจ้าสวัสดีจ้าจู
สวัสดีครับผม
ส